ส่วนเรื่องที่เมื่อวานเล่าไปที่เพชรบูรณ์นะพี่ไก่ที่บอกว่ามีชาวบ้านที่บ้านซับเปิบตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งเขากังวลว่าในรอบ 4-5 เดือนเนี่ยมีคนตายติดติดกันเนี่ย40 คนแล้วในหมู่บ้าน ทีนี้ที่มาที่ไป1ผีแม่ม่ายหรือเปล่าก็เอาเสื้อแดงมาแขวนกันตามหน้าบ้านกับ2ก็คือมีพระรูปหนึ่งที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นพระที่เก่งเรื่องของมนต์ดำไสยศาสตร์แล้วชาวบ้านเนี่ยนิมนต์เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแรกๆก็ถูกหวยกันดีต่อมาเนี่ยมันเริ่มมีสิ่งผิดปกติแล้วบางทีการทำพิธีเนี่ยอันนี้ชาวบ้านนะมุมชาวบ้านบอกมีเถ้ากระดูกคนตายโหงบ้างมีเชือกที่คนที่เขาผูกคอตายใช้ผูกคอตายเนี่ยพระรูปนี้ท่านเอามาทำพิธีด้วยก็เลยคิดว่ามันกลายเป็นเหตุทำให้คนตายติดติดกันหรือไม่ นิมนต์พระออกจากหมู่บ้านไปเลย ล่าสุดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เพื่อความสบายใจผู้ใหญ่บ้านหมู่3บ้านซับเปิบ ไปพึ่งร่างทรงปู่ฤาษีค่ะ
อ๋อ
อีกรูปหนึ่งนะคะบอกปู่ฤาษีช่วยหน่อยดูดวงชะตาชาวบ้านดวงหมู่บ้านหน่อยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงตายต่อเนื่อง ชาวบ้านส่วนหนึ่งก็ยังปักใจเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เรื่องมนต์ดำอยู่นะคะถึงแม้ว่าพระรูปนั้นรู้สึกจะชื่อพระอาจารย์วสันต์ที่ถูกนิมนต์ออกไปแล้วเนี่ยท่านก็ปฏิเสธว่าท่านไม่ได้ทำท่านทำได้ยังไงกับคนเป็นๆคนชาวบ้านเนี่ยท่านไม่ทำแต่ชาวบ้านก็ยังไม่เชื่อเพื่อความสบายใจทำพิธีกันใหม่ค่ะโดยที่ปู่ฤาษีเนี่ยท่านบอกอย่างนี้พี่ไก่มีการลงอักขระที่เมนของวัดมีดวงวิญญาณถูกกักเอาไว้อันนี้ความเชื่อเลยนะคะมีคนใช้วิชาเรียกมาแล้วไม่ได้เลี้ยงดูดวงวิญญาณก็เลยเกิดความหิวโหยเหมือนผีซ้ำด้ำพลอยชาวบ้านที่สุขภาพร่างกายไม่ดีอยู่แล้วดวงตกอยู่แล้วก็เลยถึงฆาตเมื่อวานก็เลยทำพิธีแก้กันเนี่ยค่ะ ประสานรถดับเพลิงมาเลยนะพี่ไก่จากอบต.ซับเปิบเอาน้ำมนต์มาเลยฉีดล้างทำความสะอาดอาถรรพ์แล้วเห็นว่าทำบุญใหญ่ค่ะตั้งชุดหมากพลูหัวหมูอาหารข้าวหวานให้กับดวงวิญญาณ จะได้สร้างความเชื่อมั่นกันว่ามันจะไม่มีเรื่องอะไรไม่ดีอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ นี่เป็นเรื่องความเชื่อล้วนๆเลยเนี่ยค่ะ
อืม
แต่จริงๆส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่เมื่อวานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านบอกก็คือมีโรคประจำตัว แล้วก็ ชราภาพก็เลยเสียชีวิตกันไปแต่ชาวบ้านเขาก็เชื่อมโยงเนี่ยนะคะ
ครับ